BKindStory
อากาศ อากาศ เป็นสสารชนิดหนึ่ง มีอยู่รอบตัวเราทุกแห่งหน มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ อากาศเป็นสิ่งจำเป็นในการหายใจของสิ่งมีชีวิต สมบัติของอากาศ หนึ่ง ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส สอง มีตัวตนและสัมผัสได้ สาม มีน้ำหนัก สี่ ต้องการที่อยู่ ห้า มีแรงกระทำต่อวัตถุทุกทิศทาง ส่วนประกอบของอากาศ ก๊าซไนโตรเจนมีมากที่สุดประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็เป็นก๊าซออกซิเจนมีประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซอาร์กอน ไอน้ำ ฝุ่นละออง และก๊าซอื่นๆ อีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความสำคัญและประโยชน์ของอากาศ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจ สอง พืชใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหาร สาม ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ ไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไป สี่ ช่วยในการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง ห้า ทำให้เกิดลมและฝน นำพลังงานลมมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า และฝนที่ตกลงมาก็ช่วยในการทำเกษตรกรรมด้วยค่ะ หก ช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ เจ็ด ช่วยป้องกันอันตรายจากวัตถุนอกโลก เช่น อุกกาบาตที่จะตกมาสู่โลก ช่วยเผาไหม้ให้กลายเป็นอนุภาคเล็กๆ แปด ทำให้สิ่งของใช้งานได้ เมื่อเราเติมอากาศเข้าไปนะคะ เช่น ลูกโป่ง ลูกฟุตบอล เก้า ช่วยในการขนส่งสินค้าไม่ให้ได้รับความเสียหาย เช่น ใช้ถุงลมกันกระแทกใส่ในกล่องพัสดุส่งสินค้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง B Kind Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ